สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ว่าจะออกไปทานข้าวข้างนอกบ้านแต่ไม่ได้ไปแล้วนะคะ ไม่มีอะไรทำเมนูง่ายๆ ทอดกุน <laughs> ทอดกุนเชียง ทอดหมูยอ แล้วก็ไข่น้ำจบ โอเค ไปกันเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันก่อนจ้า เอาหมูยอลงไปเลย กระทะเริ่มร้อนนะคะ ไม่มีอะไรกิน ต่อไปต้องตุนอาหารแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> เพราะว่าไม่มีอะไรกิน ชีวิตแม่บ้าน ทำงานเสร็จก็ต้องมาทำกับข้าว เดี๋ยวเราจะเปิดไฟไม่แรงนะคะ เดี๋ยวหมูยอเรามันจะไหม้อยากกินยำมาม่า เดี๋ยวทอดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับด้านค่ะ เริ่มกลับด้านได้เลย หมูยอเขาผสมแป้งน้อยนะคะ อันนี้ โอ้ ยากจัง มันเลยไม่ค่อยฟูนะคะทุกคน มันก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะทอดไปให้เหลืองเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้า เอาแค่นี้พอปิดแก๊ส ปิดแก๊สได้เลย ตักขึ้นนะคะ ตักเสิร์ฟใส่จาน ทำไมถึงเลือกกินไข่น้ำ เพราะว่าไม่ชอบกินไข่เจียวนะคะ วันนั้นทำเมนูไข่เจียวไปแล้วด้วย เรียบร้อยจ้า โอเค เมนูต่อไป ตำพริกพอบุบบุบ อุ้ย เกือบกระเด็นเข้าตา ไม่ต้องละเอียดนะทุกคน อืม เรียบร้อยเข้าตา โอ้ย พอแล้ว เข้าตาเรียบร้อย ตักออกค่ะ ใส่แค่นี้พอนะคะ โอเค เดี๋ยวมาใส่ไข่กันเลย ปรุงไข่กันเลยจ้าทุกคน ใส่ไข่ลงไป วันนี้ผมใช้ไข่สองฟองนะคะ พอ ปรุงรสค่ะ ปรุงรส ปรุงรสเลย ชูรส รสดีอยู่ไหน ชูรสแล้วก็รสดีค่ะ ใครกลัวเค็มก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ปลาร้าค่ะ บุ๋มจะใส่ปลาร้าไปด้วยนะคะ ใครไม่กินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่จ้า แล้วก็พอ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าค่ะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้แล้วก็ตีไข่ บุ๋มจะปรุงก่อนนะคะ ปรุงก่อน ทุกขั้นตอนค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปตั้งหม้อกันเลย เทลงไปเลยจ้า ทุกอย่าง แล้วก็จุดแก๊สนะคะ แล้วก็ปิดฝารอ <laughs> ฝาหม้อก็ไม่ค่อยพอดี เปิดผ้าอบ ว้าว เดี๋ยวเราจะค่อยๆ นี่ทุกคนไหม้นิดนึง <laughs> เหมือนไข่เจียวเลยทีนี้ อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวบุ๋มจะเติมน้ำลงไปอีกนะคะ รอให้เขาเซตตัวอีกแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวลดไฟ นี่ ไข่น้ำของฉัน ขออนุญาตเติมน้ำเปล่าลงไปหน่อยนึง ไม่งั้นมันไฟมันจะไหม้นะคะ มันจะเป็นไข่เจียวแล้วเนี่ย โอ้ น่าทานมาก เรียบร้อย เดี๋ยวเราให้ผักหอมเราสลดนิดนึงค่ะ ชึบ อร่อย เดี๋ยวบุ๋มจะชิมรสก่อนนะคะ อืม รสชาติพอดีเลยทุกคน อร่อย <laughs> อันนี้ก็คือในตู้เย็นไม่เหลืออะไรแล้ว ดีนะคะที่ซื้อไข่มาไว้เมื่อคืน ไม่งั้นไม่มีอะไรกินแน่นอน โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันเลย
โอ้ย
อาหารจานด่วนเร่งด่วนมาก
กินอะไร หืม
อืม
โลกแล้วกินอะไร
ไม่เค็ม โอเค
กินหมูยอแม่เหรอ ครึ่งเดือนสรุปไม่ไปนู่นนะ ไม่ไปเขาเขียวกลับบ้านนะครึ่งเดือนใช่ไหม ก็หนูบอกอย่างนี้ไงว่า ครูบอกว่าไม่ไปก็ได้ไง เออก็บอกครูว่าเปลี่ยนใหม่ จะได้กลับบ้าน โอเคไหม
แต่บอลอยู่ของไหน กลับไปโรงเรียน
แล้วถ้าเกิดเธอกลับไป ไปเรียนที่นู่นเธอจะมีอะไรทำ
ก็หนูไปเรียน หนูไม่ได้ไปเล่นไหม
ก็กลับไปมันก็มีอะไรทำกันแหละเดี๋ยวมันก็มีอะไรให้ทำเองแหละ